สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วกินข้าวบ้านบ้าน by ไอติมและใบชา วันนี้ episode 6 ครับ episode 6 นี่เรา อยากกินอาหารฝรั่งบ้างวันนี้ฝรั่งหน่อยหนึ่งนะครับ wrap แผ่นแป้ง wrap แฮมชีส โอ้โห วันนี้ wrap แฮมชีสนะครับดูบ้างแล้วว่าเรามีอะไรมีแผ่นแป้งแผ่นแป้งนี่เราซื้อสำเร็จรูปเลยนะครับ ไม่งั้นต้องเอาข้าวสาลี กับข้าวแป้งสาลีกับแป้งอันไหนผสมน้ำนะครับ แล้วก็ เขาเรียกนวด แล้วค่อยตีเป็นแผ่นแล้วค่อยไป อบ เราเสียเวลาเราใช้แผ่นสำเร็จรูปมีขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป นะครับ ใช้ชีส แฮมเราเนี่ยวันนี้เราใช้แฮมสองอย่างแฮมแซนด์วิชกับแฮมลมควัน แล้วก็ไข่ แล้วก็มายองเนสนะครับ วันนี้เราจะมาทำให้ดู ง่ายๆวันนี้เราทำแบบง่ายๆนะครับ แป้ง นะครับนี่ เสร็จแล้วแผ่นแป้งหนึ่งแผ่น โปะลงไปเลย โปะลงไปเลยนะครับรอสักนิดนึง ครับ แป๊บนึงเอาให้ไข่ นิดนึง เล็กน้อย นะครับ กลับด้าน ฟรอก นี่ครับแผ่นแป้ง อันนี้เราใส่ นะครับ ใส่ชีส หนึ่งแผ่น สองแผ่นนะครับ ใส่ชีสสองแผ่น ต่อด้วยแฮม หนึ่งแผ่น สองแผ่น นะครับ แป้งเริ่มไอ้นี่แล้วนะครับเกรียมแล้วเราราดด้วยมายองเนสนิดหน่อย นะครับ พับเลยครับพับเราพับ เราพับ แป้งเกรียมไปนิดนึง เรากินข้าวบ้านๆนะครับ มันก็เกรียมบ้างเดี๋ยวเราเอาออกอันนี้ นะครับ เท่านี้นะครับเสร็จแล้วกินแผ่นแรปแฮมชีสนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วแบบนี้เรากินได้แล้วมาหั่น มาหั่นเลยครับ ยังไม่สวยงามเท่าไหร่ นะครับ ถ่ายสูงๆถ่ายให้เห็น นะครับ นะครับกินได้แล้วนี่ ราดด้วยมายองเนสอีกทีนึงหรือแล้วก็ซอสมะเขือนะครับ ทานได้แล้วนี่แผ่นแรปแฮมชีส โอเคนะครับง่ายๆสบายๆ แล้วเราเจอกันใหม่ EP หน้าขอบคุณครับ